เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า <coughs> เป็น full time ต้องมีอะไรทำบ้างในแต่ละวันโอเค และศึกษาอย่างไรให้ได้ผลกำไรเกิน 20% คะเนื้องานเป็นอย่างไรคะโอเค <coughs> หลักๆแบบนี้ก่อนนะคุณกติ๊กนะ เป้าหมาย 20% เนี่ย <coughs> มันมาจากอะไร มันมาจากว่าเราเนี่ยต้องเลือกหุ้นเติบโตเป็นหลักพูดถูกไหม ใช่ไหมต้องเลือกหุ้นเติบโตเป็นหลักนะครับ แล้วถือเนี่ยยาวมากไม่ได้ด้วย นั่นแปลว่าคุณต้องมีหุ้นในมืออยู่ตลอดเวลา ต้องมีหุ้นในมืออยู่ตลอดเวลาครับ นั่นคือเหตุ นั่นคือเหตุนะครับ ดังนั้นหน้าที่ของเราคือการหนึ่งหาหุ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มาศึกษาใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องทยอย กรองหุ้น แล้วก็รวบรวมหุ้นที่ดีเอาไว้กลุ่มหนึ่ง แล้วก็ไล่ศึกษาไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหมครับ ซึ่งการศึกษาแต่ละตัวใช้เวลาไงวันสองวันอย่างน้อย แบบแห้ง แบบแห้งคือแบบหน้าจอ แบบสดคือคุณต้องไป company visit ไป scuttlebutt ซึ่งใช้เวลามากกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ หนึ่งละนะครับ ในแต่ละวันเอา daily ก่อน daily ผมทำอย่างนี้ ตื่นเช้ามาเนี่ยผมเป็นคนตื่นสายนะครับ ปกติเนี่ยผมตื่นประมาณ8 โมงนะครับงั้นตอนเช้าๆคุณจะเห็นผมงัวเงียหน่อยนะครับ ผมตื่นประมาณ8 โมงนะครับ แล้วก็ พอ8 โมงปั๊บก็เริ่มอ่านข่าวฟังข่าวนะครับ ข่าวเนี่ย หลักๆ เนี่ย ผมจะอ่านจากบทวิไม่ใช่อย่างนี้ มันเป็นเขาเรียกว่า daily report นะครับ ของแต่ละโบรกเกอร์ ผมเนี่ยเป็นสมาชิกกสิกรโอเคไหม K Security นะครับกสิกรนะ ก็เขาจะมีสรุปทุกวันนะเขาจะมีสรุปทุกวันเป็นผมให้เขาส่งมาเป็นอีเมลโอเคไหมเขาส่งมาอีเมลทุกวันนะครับ ก็จะมีสรุปสถานการณ์ สรุปสถานการณ์หนึ่งมีข่าวหุ้น ข่าวหุ้นที่สำคัญหนึ่งละสองข่าวเศรษฐกิจโลกนะ อยู่ในนี้แหละ อยู่ในรายงานพวกนี้รายงานจะมีเป็นสิบสิบฉบับนะครับ ก็ไล่อ่านทุกฉบับนะครับ มีรายงาน เยอะแยะเลยอ่ะ เช่น ราคาทองคำราคาน้ำมัน อะไรอีก อะไรอีกนะ รายงาน Director Trade ดูซิว่าในแต่ละวันเนี่ย มีผู้บริหารเนี่ย กรรมการบริษัทเนี่ย ซื้อขายหุ้นเนี่ยเท่าไหร่อย่างไร อันนี้สำคัญ เพราะว่า ถ้ามีการซื้อขายใหญ่ ๆ หลัก500ล้านพันล้านเนี่ยสำคัญมากต้องสังเกตไว้ใช่ไหมครับ ตอนผมซื้อบ้านปูเนี่ย ผมอะซื้อหลังจากที่คุณอะไรวะชนินว่องกุศลกิจ ซื้อ2,000ล้าน คุณชนินว่องกุศลกิจ ซื้อบ้านปู2,000ล้าน ตอนนั้นราคาตอนปี2008นะ2009นะ ตอนนั้นคุณชนินว่องกุศลกิจซื้อ ราคาเฉลี่ย184 บาท วันนั้นยังไม่ควบพาง100เอ๊ะยังไม่แตกพางใช่ไหมเออยังไม่แตกพางพูดผิด184 บาท วันที่ผมซื้อเนี่ย180 บาท ต้นทุนผมอะถูกกว่าคุณชนินทร์ว่ากุศลกิจด้วยเห็นไหมเราจะเห็นสัญญาณไงเห็นสัญญาณเพิ่มเติมนะครับก็ <coughs> เห็นปั๊บก็ <coughs> แต่เห็นราคาอยู่แล้วว่ามันถูกนะครับผมก็ประเมินเชิงคุณภาพมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็เลยซื้อตามเลย ครับ มานี่ <coughs> แล้วก็มาขายประมาณสัก750ครับ <coughs> เป็นหุ้นเด้งตัวแรกที่ <coughs> ได้เด้งเยอะอะครับ <coughs> จริงๆขึ้นถึง 1,000 ด้วยนะขึ้น 1,000 ได้5เด้งใช่ไหมไม่ขาย <coughs> นะไม่ขายมาขายตอน750นะตอนนั้นมันมีข่าวครับตอนถึง 1,000 เนี่ยมันมีข่าวเรื่อง shale oil นะครับ แล้วผมก็พยายามเช็คข่าวก่อน ไอ้ระหว่างเช็คข่าวเนี่ยว่าจริงไหมจริงไหมจริงไหมเนี่ยนะครับ ก็แล้วก็มันมีปัจจัยมันมีผลระยะยาวกับธุรกิจนะครับ ก็เลยเฮ้ยไม่ได้ละอยู่ไม่ได้ก็เลยขายครับ <coughs> พอ2ชั่วโมงเนี่ยก็จะอ่านข่าวฟังข่าวใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมาเริ่มดูตรงนี้ครับว่าผมจะเริ่มทบทวนว่า <coughs> ในแต่ละวันเนี่ยหุ้นเนี่ยที่อยู่ใน list ของผมเนี่ยอยู่ใน list ผมเนี่ยมันมี MOS เยอะมากน้อยแค่ไหน หุ้นใน list นะไม่ใช่หุ้นในพอร์ตนะหุ้นใน list นะ ตัวไหน MOS เยอะๆผมจะสนใจเป็นพิเศษถูกปะ VI สนใจหุ้นถูกไงใช่ปะตัวไหน MOS เยอะผมจะเลือกที่จะมาศึกษาเชิงคุณภาพไง ผมจะมีหลักนี้ ไม่งั้นนะคุณจะไม่มีหลักยึด สมมติหุ้นเนี่ยมี700ตัวคำถามนะเหมือนที่คุณจุ้ยถามเมื่อกี้ คำถามคือคุณจะเริ่มต้นศึกษาตัวไหน คุณรู้ไหม ว่าจะเริ่มต้นศึกษาตัวไหนคุณรู้ไหมมันไม่มีหลักยึดใช่ไหมครับเลือกหุ้นที่ชอบเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่ถูกล่ะ ราคาไม่ถูกอะซื้อได้ไหม ก็ซื้อไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย criteria แรกของผมคือมอต้องเยอะก่อนราคาต้องถูก พอราคาถูกปุ๊บผมถึงจะเลือกขึ้นมาเริ่มศึกษา อย่างเงี้ยครับก็ศึกษาไปทีละตัวทีละตัวแบบนี้เหมือนกันนะครับเหมือนพวกเรานั่นแหละ เคลียร์ไหมครับ คุณกะติ๊บ เคลียร์เนาะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอ่านก่อนนะ คุณบอลถามว่าข่าวเศรษฐกิจ อ่านที่ไหนคะ ข่าวเกี่ยวกับการซื้อขายของหุ้นของรายใหญ่ดูนี่ <coughs> มันเป็นรายงานตัวหนึ่งชื่อว่า Director Trade นะครับ <coughs> Director Trade นะครับ <coughs> ไม่ใช่รายใหญ่นะเป็นกรรมการนะครับกรรมการบริษัท <coughs> นะครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
แล้วแอป Stock Radar นี่อาจารย์ใช้บ้างไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
ที่ก็มีรายงานผู้บริหารซื้อขายหุ้นในแต่ละวัน
อ๋อมันก็อันเดียวกันนะมันก็เอามาจากรายงานตัวเดียวกันนะครับ <coughs> ก็ไม่เคยใช้เพราะว่าผมก็อ่านทุกวันอยู่แล้วครับ
แล้วพวกแอปอื่นๆอาจารย์มีใช้ไหม
ไม่เคยใช้ครับ <coughs> คืออย่างนี้ แอปที่ว่าเนี่ยนะคำถามคือหลักการของแอปคืออะไรเอาคำนี้ก่อน <coughs> แอปส่วนมากเนี่ยประโยชน์ของมันคือการฟิลเตอร์ใช่หรือไม่
ใช่
ประโยชน์ของแอปอะคือ filter
กรองหุ้นใช่ไหม
filter คือการกรองหุ้นว่าเอ้ย5 ปีนี้เติบโตไหมถูกต้องไหมอะไรประมาณนี้ถูกต้องไหม
ครับ
ปัญหาของแอปคืออย่างนี้ครับ ปัญหาของแอปคือได้ภาพหยาบๆอะใช่ แต่เมื่อคุณ ดังนั้นการใช้แอปได้ไหมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ คุณจะได้หุ้นมากลุ่มหนึ่งไงถูกไหมครับ แต่คำถามคือหุ้นกลุ่มนั้นน่ะกี่ตัว จะมีประมาณสัก10-20 ตัวสมมุติ30 ตัวแล้วกันอ่ะ30 ตัว คุณก็เลือกจากหุ้นกลุ่มนั้นก่อนก็ได้ แต่ผมเนี่ย มันต้องขยายวงแล้วไง คือ30 ตัวมันไม่พอแล้วความหมายคือ30 ตัวที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ย ในช่วงเวลาผมบอกเลยว่า ปีที่แล้วกับปีนี้ หุ้นถูก คุณหลับตาจิ้มนะ คุณก็กำไรอ่ะผมพูดเลย ปีที่แล้วเนี่ย คุณหลับตาจิ้มไป5ตัว คุณต้องกำไร ไม่มีทางขาดทุน แต่ในช่วงตลาดมันเติบโต ช่วงตลาดพีคๆอ่ะ คุณหลับตาจิ้มขาดทุนอย่างเดียว list ที่คุณมีอ่ะจะไม่พอครับ list ที่สแกนด้วยแบบนั้นอ่ะ วิธีแบบนั้นอ่ะ มันจะได้หุ้นคุณภาพดีๆใช่ไหมครับ แต่มันไม่ได้บอกไง ว่าราคามันถูกหรือเปล่า ผมพูดถูกไหม คุณจะได้ list หุ้นที่ดี ใช่ แต่มันไม่ได้บอกว่าราคาถูกหรือเปล่า สุดท้ายคุณก็ต้องมาประเมินเองอยู่ดีนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งไอ้ template ของผมเนี่ยมันประเมินราคาให้เสร็จสรรพแล้วไงนะว่าถูกหรือแพงใช่ไหมครับ แล้วก็ เลือกหุ้นถูกๆมา แล้วก็ ไล่ประเมินทีละตัวทีนี้ ผมก็ต้องมาสแกนเองเหตุผลเป็นเพราะว่า range ผมมันต้องกว้างขึ้น กว้างขึ้น กว้างขึ้นใช่ไหมครับ ตอนนี้ range ผมเนี่ย ประมาณ 400 ตัวครับ ที่อยู่ในเรดาร์เฉยนะ ไม่ใช่ว่าประเมินคุณภาพทุกตัวแล้วนะ ไม่ใช่อยู่ในเรดาร์กว้างๆนะครับ กว้างๆนะครับ 400 ตัว แล้วผมก็ดูเหมือนเดิม ดูว่ามอสเยอะไหม ถ้ามอสเยอะสนใจ เฮ้ย มอส 50% มอส 60% สนใจไหม สนใจ สนใจก็เข้าไปศึกษาคุณภาพ ศึกษายังไงก็ดู50.1ดู Opp Day คำนีวิสิต ก็เหมือนที่สอนไปอ่ะ เหมือนที่บอกไปอ่ะครับ
ผมมีคำถามหนึ่งว่าสมมุติว่าไอ้หุ้น6ชนิดที่ปีเตอร์ลินเขาแนะนำนะฮะสมมุติถ้าเราจะ
ครับ
classify ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มไหนเพื่อว่าเรารอเวลาว่าถ้ามันถูกมาเนี่ยเราจะได้ไปทยอยซื้อไง
ครับ ครับ
ทีนี้เราจะทำยังไงว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะอยู่ในกลุ่มไหนจะดูยังไง
อย่างที่บอกว่า ต้องประเมินเชิงคุณภาพให้ต้องศึกษาเชิงคุณภาพก่อนครับ ถึงจะสามารถประเมินได้อย่างแม่นยำถึงจะสามารถประเมินได้อย่างแม่นยำครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้หุ้น6ประเภทนะครับ มันจะถูกแบ่งเป็น2กลุ่มหลักๆครับ ถูกแบ่งเป็น2กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกคือ1 ถึง 3กลุ่มที่2คือ4 ถึง 6 1 ถึง 3เนี่ยหลักๆนะครับ ดูที่การเติบโตเป็นหลัก โอเคไหม1 ถึง 3เนี่ยดูการเติบโตเป็นหลักแต่ไม่ใช่การเติบโตในอดีตนะ เป็นการเติบโตในอนาคตนะ คุณก็ต้องดูคุณภาพอยู่ดีไงถูกต้องไหมคุณต้องดูว่า ดู opp day ซิว่าผู้บริหารนะมีเป้าหมายในปีหน้ายังไง มีเป้าหมายใน3ปีข้างหน้ายังไงถูกต้องไหมครับคุณจะรู้อนาคตใช่ไหมครับ คร่าวๆใช่ไหมครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ1 ถึง 3เนี่ยดูที่การเติบโตเป็นหลักนะครับ4 ถึง 6เนี่ยเป็นลักษณะเฉพาะซึ่งสองกลุ่มนี้ อาจจะมีลักษณะควบกล้ำกันได้ ควบกล้ำกันได้เช่น บางธุรกิจโตเร็วด้วยเป็นวัฏจักรด้วยก็มีครับ อย่างพวก MTC สวัสดิ์เนี่ยเป็นวัฏจักรด้วยเป็นโตเร็วด้วยเพราะตลาดยังเติบโตอยู่แต่เขาก็ยังหลีกเลี่ยงการเป็นวัฏจักรไม่ได้เขาก็อยู่ถึงสองกลุ่มเลยนะครับอย่างนี้เป็นต้นครับ
อาจารย์คะ
ครับ
แปลว่าหลังจากเราเรียนจบได้เครื่องมืออะไรพร้อมแล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องเริ่มต้นจากการหาหุ้นโดยการมานั่งไล่ A B C D ถึง Z อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เป็นวิธีที่คุณจะได้หุ้น ที่คุณภาพดีแน่นอนนะครับ ผมก็ทำแบบนี้จริงๆอ่ะ แล้วเท่าที่ผมเช็คมากับเพื่อนๆที่ VI ด้วยกันนะครับก็ทำแบบเดียวกันทั้งนั้นนะครับ
แล้วไอ้เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกค่ะ Director Trade อะไรเงี้ยก็คือไปอ่านได้ในกสิกรได้เลยโดยไม่ต้องสมัครสมาชิกหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เฮ้ยต้องสมัครสิ สมัครโบรกเกอร์เขาอะ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับเขาจะส่งข่าวทุกเช้าอยู่แล้วครับ หลักๆก็อ่านข่าวพวกนั้นเพราะ แต่อย่างที่บอกว่าหลักๆกับผมไม่ได้เอาความคิดเห็นเขามาไง ผมเอา <coughs> fact เข้ามาไงเอาข้อมูลเข้ามาไงครับ เขาจะบอกเรื่องนี้ด้วย เขาจะบอกเรื่อง inward yield curve ด้วยปีที่แล้วอ่ะ ผมมาล้างพอร์ตตอนเดือนกันยายน ปีที่แล้วอ่ะผมล้างพอร์ตตอนเดือนกันยายนนะเหตุผลเป็นเพราะว่า inward yield curve นี่แหละ inward yield curve อ่ะ คือ indicator ทางเศรษฐกิจนะครับน้องพลอยยังอยู่ไหมครับ หรือน้องพลอยไปไหนละ อ่ะไม่เป็นไร นะinward yield curve คืออะไรคืออย่างนี้ มันคือผลตอบแทนของพันธบัตรระยะสั้นกับระยะยาวนะครับผลตอบแทนของพันธบัตรระยะสั้นกับระยะยาว มาลบกัน คำถามครับพันธบัตรระยะสั้นกับระยะยาวอ่ะพันธบัตรระยะไหน มีผลตอบแทนสูงกว่าครับ
ระยะยาว
ถูกต้อง ถูกต้องพอระยะยาวเนี่ย มันก็ต้องผลตอบแทนเยอะกว่าใช่ไหมครับเพราะเราถือยาวกว่าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ พันธบัตรระยะยาว ลบด้วยพันธบัตรระยะสั้นผลตอบแทนนะติดลบ
ติดลบ
เรียกว่า inward yield curve นะครับเรียกว่า inward yield curve indicator ตัวนี้โคตรแม่น โคตรแม่น ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเกิดขึ้นทั้งหมด7ครั้ง ในอดีตเกิดขึ้น7ครั้ง inward yield curve เนี่ย7ครั้ง วิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้น5ครั้งครับ เกิดขึ้น5ครั้งนะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมคิดว่า <coughs> ตลาดอะแพงมาก หุ้นทุกตัวที่ผมถืออยู่อะแพงทุกตัว <coughs> ผมก็ตัดสินใจขายล้างพอร์ตเลยนะครับปีที่แล้ว แต่ผลตอบแทนปีที่แล้วผมก็ดีอยู่แล้ว ก็ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ ก็เลยล้างพอร์ตเลย ประมาณนี้ <coughs> แล้วก็ฟลุกครับ ดังนั้นเนี่ย ปีนี้ผมก็เลยไม่ขาดทุนเพราะว่า <coughs> ผมขายไปแล้วใช่ไหมครับ